สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน คลิปนี้เราจะมาเปิดไพ่ยิปซีทำนายดวงชะตาชาวราศีกุมภ์ในช่วงครึ่งเดือนหลังธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นช่วงส่งท้ายปี ชาวราศีกุมภ์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่รักอิสระ เป็นคนที่มีไหวพริบที่ดี ไพ่ชุดแรก King of Cups The Sun เจ็ดดาบ ในช่วงระยะเวลาครึ่งหลังของเดือนธันวาคมส่งท้ายปี หกเจ็ด นี้ ชาวราศีกุมภ์ก็ค่อนข้างจะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่สะดวกสบาย มีความเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างยิ่ง คุณได้ไพ่ The Sun กับ King of Cups ในตำแหน่งที่หนึ่งและตำแหน่งที่สอง แสดงให้เห็นว่าคุณจะมีความสำเร็จ มีความรุ่งเรืองในชีวิต แต่อย่างไรก็ตามในช่วงระยะเวลานี้ คุณก็อาจจะต้องระมัดระวัง การทำนิติกรรมสัญญา หรือว่าการที่จะไปตกลงข้อสัญญากับ หุ้นส่วนคู่สัญญาที่ว่ามีอายุมากกว่า หรืออาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการทำงานร่วมกับผู้อื่น ในคนที่เขามีตำแหน่งหรือมีอายุมากกว่าคุณ เขาอาจจะมีการปิดบังซ่อนเร้น บางอย่างที่ว่ามันอาจจะส่งผลกระทบในด้านลบมาสู่ตัวคุณก็เป็นไปได้ ชุดที่สอง สี่ดาบ Ace of Cups Ace of Pentacles ในช่วงครึ่งเดือนส่งท้ายปีคุณก็อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องปัญหาสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัวของคุณเอาไว้บ้าง ซึ่งก็อาจจะรวมถึงคนใกล้ชิดคู่ครองคนรัก อาจจะมีการเจ็บป่วยอย่างกระทันหันขึ้นมา ซึ่งก็พยายามดูแลสุขภาพของท่าน พาไปตรวจรักษาหรือว่าไปตรวจสุขภาพตามวงรอบที่ทางแพทย์นัด ในช่วงระยะเวลานี้คุณอาจจะได้สัมผัสกับงานการหรือกิจกรรมใหม่ๆ ที่ว่ามันจะนำพาซึ่งเงินทองเข้ามาสู่ตัวคุณก็ค่อนข้างมาก เนื่องจากว่าคุณได้ไพ่ Ace of Cups ในตำแหน่งที่ห้า แล้วก็ Ace of Pentacles ในตำแหน่งที่หก ซึ่งก็เป็นไพ่ที่แสดงถึงความเริ่มต้นในสิ่งใหม่ๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง Ace of Pentacles ก็เป็นไพ่ใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินการทอง ชุดที่สาม Page of Wands สิบถ้วย Knight of Cup ในช่วงระยะเวลาครึ่งหลังเดือนธันวาคุณก็จะ เหมือนกับอยากแสวงหาการงานใหม่ๆหรือว่าต่อยอดสิ่งที่คุณทำอยู่ โดยที่ว่าคุณก็ ไม่ค่อยจะเกรงกลัวต่อปัญหาอุปสรรคต่างๆแต่อย่างไรก็ตามการได้ไพ่ Page of Wands ในตำแหน่งที่เจ็ดมันก็เหมือนกับย้ำเตือนขึ้นมาว่าคุณต้องเพิ่มความระมัดระวังแล้วก็ลดความใจร้อนด่วนได้ของคุณลงไปบ้างพิจารณาให้รอบคอบก่อนที่จะไปทำสิ่งหนึ่งสิ่งใด แต่อย่างไรก็ตามช่วงนี้ชีวิตของคุณและครอบครัวก็นับว่าเป็นช่วงที่ยังมีความสุขความสบายอยู่มากเพราะว่าคุณได้ไพ่ Knight of Cup แล้วก็ไพ่สิบถ้วยในตำแหน่งที่แปดและที่เก้าซึ่งก็ส่งเสริมกันว่าคุณจะมีความสุขอยู่กับครอบครัว มีโอกาสได้ไปเที่ยวหรือว่าพักผ่อนกับครอบครัว ตำแหน่งที่สิบ สามเหรียญ สามเหรียญก็ แสดงให้เห็นว่าคุณก็ยังจะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาสู่ตัวคุณเรื่อยๆให้คุณได้จับจ่ายใช้สอยอย่างค่อนข้างจะสะดวกสบายในระยะนี้ สรุปภาพรวมของชาวราศีกุมภ์ในช่วง ครึ่งเดือนหลังเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คุณก็นับว่าอยู่ในช่วงชีวิตที่ค่อนข้างจะดีมีความเจริญรุ่งเรือง แล้วก็เงินทองก็มีโอกาสที่จะได้รับเงินก้อนเข้ามาสู่ตัวคุณชีวิตครอบครัวก็ดีมีความสุขมีโอกาสที่จะได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันมีความสุขสนุกสนานแต่อย่างไรก็ตามคุณก็อาจจะต้องเผื่อใจระมัดระวังปัญหาเรื่องสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัวเอาไว้บ้างนอกจากนี้สิ่งที่ไพ่ได้เตือนก็คือการระแวดระวังในการที่จะไปทำงานกับใครก็ดูให้ดีๆโดยเฉพาะคนที่มีอายุมากกว่าคุณก็อาจจะเป็นในลักษณะการทำงานร่วมกันที่ บอกรายละเอียดไม่หมดหรือว่าอาจจะมีการปิดบังอำพราง ในเรื่องของสัญญาบางเรื่องเอาไว้ก็ต้องระมัดระวังไตร่ตรองให้ดีๆการทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ยิปซีนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลก็ขอให้ เอฟ ซี โปรดใช้วิจารณญาณในการที่จะรับชมและรับฟังกันด้วยนะครับสิ่งดีๆที่เราได้เห็นจากไพ่ได้แสดงออกมาก็ขอให้ใช้เป็นแนวทางในการประกอบการดำเนินชีวิตให้ประสบความสำเร็จโชคดีมีความสุขสิ่งใดที่ไพ่ได้เตือนให้เราระมัดระวังก็ลองฉุกคิดดูซะว่าสิ่งเหล่านั้นมันจะเกิดผลกระทบต่อตัวเราในด้านลบอย่างไร ชีวิตของคนเราก็ต้องประสบพบเจอสิ่งต่างๆมีทั้งดีและร้ายหมุนเวียนเปลี่ยนกันไปแล้วแต่ว่าช่วงใดบุญกุศลหรือช่วงใดกรรมเวรที่ติดตัวเรามาจะแสดงผลมากกว่าดังนั้นเพื่อความไม่ประมาทก็ขอให้ เอฟ ซี หมั่นสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีมีความเอื้อเฟื้อต่อมนุษย์สรรพสัตว์โลกแห่งวิญญาณเพื่อจะได้เกิดผลบุญและทานบารมีที่จะมาคอยช่วยหนุนนำและทุเลาเบาบางปัญหาจากเคราะห์กรรมที่จะเข้ามาสู่ตัวเรา ถ้าท่านชอบวิดีโอชุดนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ต่อให้เพื่อนๆกดติดตามเพื่อจะได้รับการทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ยิปซีในช่วงเวลาอื่นๆการแนะนำพระคาถาจากพระเกจิอาจารย์ต่างๆเป็นทางเลือกในการสวดท่องเสริมมงคลแก่ชีวิตท่านการแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวสถานที่มูวัดวาอารามที่สวยงามอาหารอร่อยจากช่องกินเที่ยวมูสไตล์มดเอ็กซ์กันต่อไปนะครับขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีมีความสุขมีความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปสวัสดีครับ